เอาหลานบ่ ลาวก็งมอยู่เท่าใดมื้อเลย ลาวก็ผู้เดียว ลาวงมอยู่ขี้ตมนี่
ลำเพลงชีเต้นเต้นไผแน่
เออ เพลงเต้นนะ เพลงอันนี้ เพลงว่าล้ม ก้มละแม่นเกี่ยวเข่านี่ เกี่ยวละแม่นเข่าล้มนี่ โต ลูกหลานมาซอยหลายคนดีๆ นี่ โอ้ พร้อมหน้าพร้อมตาแท้มื้อนี้ เกี่ยวข้าวล้มพี่น้อง ก่อนอื่นกราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เบิดสู่ผู้สู่คน จะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ ทางนอกกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เช้านี่แวะไปหาน้องหมวยเพิ่นบ่พ้อพี่น้อง มาบ่เห็นอยู่พี้ มาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าวซอยแม่ตู้ ทางน้องหมวยก็ได้ ลุงหนวดไปหาเพิ่นอยู่เฮือนบ่เห็น โอ้ ลูกไผไห้ ลูกเสียงน้อยไห้แซวอยู่ เอเออยู่ โดย โดย สบายดี พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะนี่
เกี่ยวแบบใดลุง
ฮะ
ปิ้นไปปิ้นมาอยู่
ปิ้นไปปิ้นมา เออ ปิ้นตามกกข้าวล้มนี่แหละ เปิดหาปัญหาเขียดน้อยติ เออ หมวย
สบายดี
โดย โดย เออ ลุงหนวดแวะไปหาอยู่เฮือนบ่พ้อ มาพี้เนาะซั่น หลวงพ่อจังไปพุ้นหาบ่พ้อ ข้าวนาเจ้าได้หลายบ่
บ่
ได้ชอบปีนี่
ยังบ่ได้ปั่น
ยังบ่ได้ปั่น
โดย ได้จักสอบเลย
<laughs> เอ้า ข้าวมันน้อยคือบ่ตีเอาโลด เมื่อยบ่ <laughs> เออ เขา
เออ เนี่ยอดไว้
แล้วไปใช่ไหม
เฮ้ย เราแหนมตรังเมื่อยนู่น
โดย โอ้ นั่งพันเกี่ยวข้าวปัญหา พากันหาเขียดน้อยเนาะ <laughs> โดย โดย <laughs> เฮ้ย จะพากูจิต จะพากูจิต
ก็ตายอะ เฮากินข้าว มันเขากิน
เอ้า เขาจะ แม่เจ้าไปไสกิน เดี๋ยวเราไปเอาน้องบ่
โดย
เกี่ยวนาเจ้าก็ล่มสิบ่หมวย
บ่
บ่ล่มติ <laughs> ยังบ่ได้ปั่นจังดีนะข้าวนาเจ้าติ
บ่ บ่มีรถ บ่มีทางเข้า
เอ้า
รถบ่มีทางเข้า
แบบมันคือว่าบ่มีทางเข้า นาอยู่กลางหมู่บ่
ยังบ่ทันแล้วคือคน
เออ ยันนาอยู่กลางหมู่รถเข้ายากเนาะ
กลางนี่
ทำรักษาเขียดน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
มาอันนี้บ่มีเลย
บ่พ้อกบพ้อหยังเลยบ่นี่ พ้ออยู่บ่กบ แต่เก่าต้องมีกบใช่แบบสิ
อ๋อ แต่จับบ่ได้
จับบ่ได้ ตัวใหญ่บ่
ตัวส่ำแขน
ส่ำแขน กบหนังเบ้าแต่เก่าคือฮู้แท้ กบตัวส่ำแขน <laughs> เนาะ ทางนี้แล้วบ่ทางนี้
ยังเด้อลุง
แล้วบ่แล้วก็เบิ่งบ่ออกเนาะ
ยัง
สิลงเอาแบบนี้นี่ ตัวนี้สิเอาได้อยู่บ่นี่ ลงน้ำพุ
บ่ย่าน บ่ย่าน ไปบ่ย่านก็ลง
เกี่ยวข้าวไฮ่กะ บ่ทั้งงู บ่จักทั้งงูทั้งต่อทั้งแตนบ่ มาเกี่ยวข้าวอยู่นากะทั้งอันปิงทั้งหยัง ทั้งปิงทั้งบ้ง
บ้งก็มี ปิงก็มีลุง
บ้งก็มี ปิงก็มี น้ำบ่มี มันคือมีปิงวะ
ก็บ่มีก็มี
ฮะ ปิงเป็นกบ บ่น้องพันธุ์ โอ้ย บ่ไปเลย น้องพันธุ์ว่าปิงเป็นกบว่ะ สภาพเกี่ยวข้าว
<laughs> นั่งแวะในตาดิดนี่
นอนกิ้งไว้ด้วยไปนัง
ก
ฮะ
กิ้งแท้ได้ กิ้งแท้กิ้งหวานได้
นอนเกี่ยวแล้วหลับเลย
ฮะ
นั่งเกี่ยวนี่ยังสิหลับนี่เองนอน
ได้ถ้าอยากปากก็จะได้ พ่อใหญ่ก็จะว่าได้ ข้าวนี่ก็คือคนนี่แหละ
ข้าวก็คือคนนี่แหละ
แม่น ตอนใหม่ๆเห็นเป็นไหม โอ้ งามบักคัก ดนแล้วก็จะว่า มันเป็นจังซี่ มันเปื่อยแล้ว
คนก็ตอนขึ้นใหม่ก็งามเด้
แม่น
อายุหลายไป เฒ่าไปเฒ่าไป เอาแต่สิเป็น
โอ้ย อยากปากก็สิได้เด้
บ่ คนคือกันเนาะ
เครียดบัดนี้ เอา การมาดูเอ้ย บัดนี้ก็ได้ จักสิว่าจังใด จำใจเอานะ
จำใจเอาติ
แม่น ต้องกั้นใจ ถ้าบ่กั้นใจนี่บ่ได้ กั้นใจเอาแล้วคือคนก็ได้
โพดโพเนาะ แล้วบ่แล้วก็สิ คือสิมื้อนี้แหล้วเนาะ
แม่น แล้วบ่แล้วก็มื้อนี้แหละ คนหลายเด้
คนมาหลายเด้มื้อนี้พุ้น
คนหลายแล้วมาเกี่ยวข้าวบ่ไปบ่มา
น้องหมวย น้องพัน น้องพร พรคำ แม่น้องพร แม่น้องหมวย มีตู้ คือเจ็บแอวเนาะมื้อนี้บ่ลงมา เอาหลานบ่ แล้วก็งมอยู่เท่าใดมื้อเนี่ย เราผู้เดียวเนาะ งมอยู่ขี้ตมนี่ อันมันล่มมันหลายกว่าอัน มันเสียหลายกว่าอันได้เนาะอันนี้
แม่น
เอ้ย
ไกลทางมันตกมันบ่ได้หลบหลายเลย
ล่มใส่ขี้ตมมันหมูเหยียบ วงเขาจะไปอยู่ไสดอก หน้าไฮ่ หน้าไฮ่ก็พอสำนึง หน้า
หน้าตีนบ้านมัน
หน้าตีนบ้านก็
ยังบ่ได้กินข้าว
หนักพอๆ กับหน้าตีน หน้าไฮ่อีก
ว้าย
หนีเสือพ้อจระเข้คือเพิ่นเว้าดีเด้นี่ <laughs> เออ พอดีครึ่งหนึ่งเลยเนาะ โอ้ มาได้แต่เจ๊นี่นะ เดี๋ยวนี้นะ ไปเจาะอยู่ในนี้ มีเขา เปิดหาทีละห่วงติ
เอาโตไข่แน่ลูก
มันเบิ่งบ่ออกเลยเนาะ มันทับมันนั่นกันหมดเลย
จักสิเอาตัวใดตัวใด
กินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้ กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับป่นปลาทูเลย แล้วก็ต้มหมากบวบ
ต้มบวบ
แม่น
โอ้ย มันก็เบิดเท่านั้นแหละต้มบวบ คักอยู่
ต้มก็หน่วยหนึ่ง
หน่วยเดียว
แม่น ต้มหน่วยเดียวว่าสิกินแล้วก็บ่ได้กินซ้ำ
ไผต้ม
กูได้ต้ม กูว่าสิกินแล้วไปเฮือนน้องพรคำเลย มาแต่พุ้น ทางประตูเพิ่นให้ทางลุงเพิ่นกินแล้วก็แล้ว
เออ บ่ต้มหลายหน่วย
หลายหน่วยก็หมากบวบแม่สาวเด้ ย่านแม่สาวหายเด้ หมากบวบ
บ่ หมากบวบตัวบ่ปลูกไว้บ่
หมากบวบแม่น้องพันธุ์
แนวของตัวบ่ปลูกไว้บ่
บ่ได้ปลูกเลย
<laughs> ผักกาดใส่ได้บ่อันฝุ่นน่ะ ใส่ฝุ่นหดน้ำมันน่ะ มันงาม บ่หดน้ำก็ตาย แต่คนบ่ได้กินน้ำยังตาย
จักไปแหละ ไปแหละ ไปแหละ ไปแหละ
เกี่ยวข้าวเด้เป็นเดือน ส่ำเพิ่นเกี่ยวข้าวอัน ข้าวร้อยข้าวพันติ
แม่น บ่ได้เฮ็ดหาชอบ เกี่ยวจนดนแท้ดนหนาตายไปเลย ว่าถ้าเขายืมใช่แน่
แม่นความเจ้าแหละ
ถ้าบ่ไหวก็พอได้หลายกำอยู่
เบิ่งแน่เนี่ย เอฟซีพี่น้อง จะมีอยู่จังนี่ล่ะ เขาบ่ได้แก่เนาะ
แม่น
มัน
ได้แก่เขาก็ล้ม
เออ นี่คือแบบสิเนาะ มันสิได้อยู่จังนี่น่ะ เอาไว้ หมูก็ลงมาบ่พ้อแล้วบัดนี้เนาะ หมูบ่เห็นแล้วบัดนี้
โอ้ย ยังเหลือเรากินอยู่ลุงเอ้ย
ฮะ
ลูกก็อยู่ในน้ำนี่เด้
เออ ปะมันกินแล้ว <coughs> มันเอาบ่ได้แล้ว เอามามันก็เน่าคือเก่า มันเปื่อย มันเสียไปละ
เสียมาแล้ว
ฮะ ขนาดเกี่ยวมาได้ก็แบบคือแบบซี้เนาะ
แม่น นี่ยังแต่ห่วงมัน ยังแต่กกมัน สบายดี
โดย โดย มีแต่ก้างนี่นะ
แม่น
มีก้าง ก้างเขางามก็อยู่เขา
นี่ ไปจังหวัดจังหวัด
คือแบบซี้ เออ
ร้องเพลงนะ รำนะ
เออ รำเนี่ยหมู่ ไผร้องเพลงได้แน่นี่ คือเด้ ร้องเพลงได้ไหม
รำเพลงชีเต้นเต้นใครแน่
เออ เพลงเต้นนะ เพลงอันนี้เพลงว่าล้ม ก้มละแม่นเกี่ยวเข่านี่ เกี่ยวละแม่นเข่าล้มนี่
<laughs>
ต้องนั่งเกี่ยวคือน้องพันธุ์จังบ่เมื่อยมวย จังบ่เจ็บแอว ฮะ
เจ็บละแอว
บ่ <laughs> กิ้งไปวันนั้นน้องพันธุ์ หมุนไปวะล่ะ กิ้ง 310 องศาไป
กิ้ง
กิ้งเกี่ยว
ไปตัวนี้ฮอดพุ่น
กิ้งไปแล้วแหละ เกี่ยวพุ้น
ไปลุง
กิ้งไปลงพุ้น ลงขี้ตมพุ้น
โอ้ ขี้ตมมันนะหั่น มันมีของพิเศษอยู่นะหั่น
ของพิเศษบ่นะ
โดย
ของพิเศษคือหยังนะ
มันมีโตจัก โตปิงเด้
ตัวปิง
โดย
น้ำบ่มี คือมีปิง
มันมีเด้ลุง มันมีขี้ มันอยู่ตามขี้ตมเด้
นึกว่าบ่มีนะ น้ำแห้งเก่าคือสิมี คือสิ
มันมีทุกปี
มีก็บ่จับแล้ว บ่มีน้ำ
จับคือเก่า
มันเป็นหนองเก่าบ่เนี่ยตะกี้นี่
โดย หนองเก่า แต่ก่อนมันจะเป็นนั่นน่ะ น้ำเพียงนี้
นี่นะ
โดย แต่อันนี้เพิ่นดดเฮ็ดไฮ่ เฮ็ดนานะ เฮ็ดนา แล้วก็เฮาจะไปสอนปลาแถวนี้
บ่
กันเวลาน้ำขึ้นแต่ห้วยหั่นมันจะไหลทางนี้แหละ มันยังน้อยเด้
น้ำ ถ้าน้ำล้นห้วยมันเป็นทางลัดบ่นี่นะ
โดย
น้ำทางลัดน้ำเลย
โดย
มันเดินผ่านลงไฮ่นาพุ้นบัดนี้
โดย
เอิ้นหายาบ่
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวล้มเพิ่นเอิ้นหายา อายะ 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 แล้วเอาหลานบ่ เอาหลานเนาะ เอาลูกเนาะ ลูกไผลูกเพิ่นครับ
นี่มันบ่เป็นหมากเลยลุง เฮ็ดจังได๋ บ่เป็นหมากเลย ปกติบ่ได้
เน่าเบิดแล้วเนาะ
ปกติเด้
จักหน่อยก็ออกงอกได้นี่มา คันบ่ออกงอกบ่ทันไก่ดอก ไก่ลงมากินก็เบิดเลย
บ่แพ้ไก่
พ่อเจ้าไปไสแต่หมวย
ไปขุดนา
ฮะ
ไปขุดนา
ขุดนา เอ้า
เฮ็ดคันนาหั่นเด้
เอาปั้นคันนายามนี้บ่ซะ
ยามนี้ก็เพิ่นจ้าง
เพิ่นจ้างบ่ หรือใด เออ ผมคนบ่ดุนี่ บ่ได้ปั้นยามคันนายามนี้เด้พี่น้องเอ้ย ชาวนา <coughs> ปั้นคันนาแบบนาโคกบ่ หรือว่าคันนาอัน คันนาขาด บ่น้องหมวย
นาโคกนี่แหละ
เออ
โอ้ย บ่มีจักหมากเลย
หมวยหมูเขาต้องเฮ็ดฮั้วจนจีมคือนิ้วมืออยู่ จั่งหมวยเขาเฮ็ดปีหน้าเฮ็ดใหม่บาดนี้ เฮ็ดฮั้วเด้อ เฮ็ดฮั้ว เฮ็ด
ประตูเพิ่นเข้าแล้วเพิ่นเมื่อย
บ่แล้ว กะซุมเจ้าได้เฮ็ดผู้ยังน้อยยังหนุ่มนะ เฮ็ดตั้งแต่เนิ่นยามนี้แล้วไว้
เฮ็ดเอาไว้นะลุง
เอ้า เฮ็ดเตรียมไว้ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เรื่อย
เออ ไปแน่ ปัจจุบันมาหันฮู้จักเฮ็ดครัว
ฮะ
ให้ทางพ่อตู้เพิ่นสอนปีหน้าหั่น
ปีนี้แล้วนี่
โดย
ไม้ ให้พ่อเจ้าตัดมาเฮ็ด ท่านกับซุมเจ้าก็ไปตัดไว้ ให้พ่อเจ้าแก่มาให้ ค่อยเฮ็ดไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อ ก็บ่ว่าสิแล้วมื้อเดียวดอก หลายมื้อนะ
อากอยบ่มีหมากจักอันเลย
<laughs> เงินหมากคนสังเนาะ
ไป
<laughs>
ค่ะอมวย
มันจะบวนเกิดกลองเกิดเกลงโห
เยี่ยมเพียนไรแค่ได้
อีกกอกากนะ
ปูนลำพานในบรรดากมันจะปูนจะเป็นดีกว่า
เอาตะบูนั่นแน่มันเรียกยามันตะบูนน่ะ
ยังเพิ่นเอิ้นกันมาเกียร์ทั้งมันล่มบ่ ฮะ
แม่น หาเกียวตัวมีเม็ดเข่าแน่ตัวมันหมดระยา มันหมดแล้วแลมบ่ได้นี่ฮะ
ใส่พิจารณาญาณในการรับชมพี่น้องเพื่อที่
อ๋อ
ต้องใช้คำแปลแปลเองพร้อม <laughs>
กินอันเถาเนาะ ดูว่าเป็นกินบ้าดำคือทุกทีเห็น
มัน โอ้ยมันเน่าไปแห้งเลย
มันเน่าแล้วนะ
มันมีฮอดเม็ด
บ่มีหันเม็ดเข่านะนี่นะ
เป็นสิ่งที่เรา เนี่ยอันนะฮะ
เอาก็มันรีบ
มัน
ตัวมันออกหน่อเลยเด้
เป็นก็บ่เต็มใจเขานี่ก็พูด
เออเขาเป็นก็บ่เต็มใจติ
เป็นแล้วบ่ต้องลมอันนี้มันลม แม่นพาพ้นนะลุงเนาะ พาพ้นเม็ดมันจะเป็นจังซี่ค่ะ
มันลม
แต่ก็เมาก็เฮ็ดซ้ำ
เออ หมูนี่ก็แทงใจดำ
ในบ้าน
คนบางคนอยู่ไหน บ่เรื่องหมูนี่ เนาะ
เปลี่ยนยาวเลยจ้ะ
อยากคือคนบางคนก็อยาก ฮู้ว่าเรื่องหมูอยากก็แบบว่าคิดหนักอยู่เลยฮะ
ผูกไว้ก่อน
เออ
อดทนพยายามให้หมูแล้ว
บ่พูดแกโมตะไน โอ้ยมีโมแล้วก็ลำบาก
เจ้ามาผูกก็ไป
พี่หมู
ควรไม่ได้ผูกนี่เด้มันลำบาก โมพานค่ำแล้วไม่ได้ผูกนี่ เข้าคอกมันกับเขามันบ่อยู่มันออกคืน
หมูน้อย
หมูน้อย <laughs> คืน
มันต้องเฮ็ดทีดิ
มันห่างเด้
แม่ต้องเฮ็ดที
แล้วมันก็ออกมัน
เฮ็ดแล้วแบบต่ำๆแน่ถ้าแบบชิงชุงชุงชุงมันคุณออกแน่มันเอา
แม่มันคาได้แม่มันออกบ่ได้
ดังมัน
ตัวลูกมันออกได้
หมูมันยังน้อยอยู่
มันยังน้อย
แล้วพังหมูน้อยตัวเดียวมันก็บ่ตายแล้ว อันนี้มันหลายตัว
<laughs> โมนี่โมแถวนี้
กูบ่อยากพังมันลงเอ้ย
เออ
โมแถวบ้านนี่
อย่ามันจอย
ยังมันจอยติ
อย่ามันจอยจะน่าโดยยาวเนี่ยอยู่จานรู้
เออ มาเจ้าของเลี้ยงหมูอยากจอยบ่จอยเนาะ
ของโมนี่เขายันจ่อยเลยเขายังบ่ผูกมัน
โอ้ มื้อนี้ มื้ออื่นกับมื้ออื่นนี่ก็ตามสบายแล้วหมูบัดนี้เนาะ
แม่น
คือสิ บ่ไล่มันแล้วบัดนี้
บ่ไหลมันนั่นแหละให้มันกิน
มันเบิดเลยเด้
หมดแล้ว
ยันโมกูตายคือแพงผู้เดียวมัน มันก็ทนอันประตูดีดให้ดิ
<laughs>
มาวันนี้ก็ยังดีดใส่ ช่างนั่นแหละ น้องแม่น้องสันยังตายเลย อันนั้นออกลูกบ่มีตาย
เฮ้ย มันออกลูกละลาดอก จนมัน
ออกลูกมาตายดิ
ตายแล้ว หมอ บ่แม่นมันตายผากดอกหมอนั่น
มันก็รู้ว่า
ลูกมันออกมันตายคาท้องลูกมันนั่น
แม่น ลูกตายคาก้น
เฮาเห็นอยู่ตอนเช้า เฮาคิดว่ามันนั่นสิ มันสิออกลูกแล้วว่ะ บอกน้องพันธุ์ ตกมาตอนบ่ายมาตาย ตอนแลงมาตายเลย
ตาย แบบมีแนวเฮ็ด หมอนั่นก็เลย ก็มันจะออกลูกละลามันก็ออก
น้องกุจีจะรักใจละ ไปลูกนี่ ลูกนี่ก็จะแจก
ก็ห่วงเขาเนาะ เอ้า บัดขายได้เงินกะพ่อเฒ่าแม่เฒ่าได้
แบกคือเนี่ยคือ เซาแล้วบ่
เซาแล้ว แต่ว่ามันยังย่างเจ็บเจ็บ
ย่างยังอัน ยังขาเปอยู่บ่
โอ้ย เต็มรถแน่นอน ก็ได้แล้ว เดือน 11 บ่ 1 โมง 2 โมง 2 โมง
เอ้า มัน 6 เดือนบ่ มันจังได้ลูกเทื่อหนึ่ง แบ้โตมานฮอด 6 เดือนมันจะออกติ 6 เดือนบ่ได้แบ้
มันให้เต็มอายุพุ้นน่ะลูก
แม่น 6 เดือนแบ้คลอดลูก ปีหนึ่งสองเทื่อเด้
ให้มันออกตัวแม่แค่แน่ แค่มันไปเอานั่นหรอก
แบ้พรคำเด้อ ออกลูกแล้วบ่ แม่เฒ่าล่ะ ยัง
แบ้ออกแล้วก็ตาย
แบ้ตายไปเลย
ตายไปแล้ว มีแต่
อันแบ้ตัวน้อยเด้อจ้ะ
ตัวน้อยๆ หั่นแม่มันบ่ให้กินนมแล้วก็
ตายอีก
ตายอีก
เอ้า ใหญ่เติบยังตายอยู่เนาะ
ตอกบุญเทื่อนั่นน่าเต็มไปดมปากจะตอก
ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาอัปเดตเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบัดนี้ เนาะ รับลาเอฟซีเด้อ เด้อ บัดนี้เด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดจุผู้จุคน โดยเกี่ยวข้าวล่ม ล่มมันไม่เกี่ยวข้าวเนี่ยบัดนี้ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเอฟซีเบิดจุผู้จุคน สำหรับคลิปนี้ สบายดี